สวัสดีค่ะ อัปเดตผักกาด ผักสวนครัวของพาทัวร์อัปเดตนะคะ นี่ ผักกาดนะเนี่ย ไม่รู้มันจะกลมๆให้หรือเปล่า ก็ต้องรออีกที นี่ นี่สวยงาม ต้นใหญ่มากเลยนะ มันจะงอให้หรือเปล่าทุกคน ผักกาดขาวนะเนี่ย มันเริ่มจะกลมๆให้แล้วนี่ นี่มันจะเริ่มกลมๆให้แล้ว อืม อันนี้ฝีมืออ้ายนะคะ ฝีมืออ้าย อ้ายปลูกผักได้กิน ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรได้ปลูกได้กิน เนี่ยมันเริ่มกลมๆให้แล้ว แต่มันรู้มันจะกลมๆขาวๆเหมือน เหมือนที่เขาขายไหม <laughs> นี่ ต้นมันใหญ่มากเนี่ย นี่ ส่วนนี้ก็ กวางตุ้งของจีนเนาะ แต่ว่ามัน เหมือนมันจะ ไม่งามเนาะ มันก็เลยขึ้นอย่างไวและมีดอกแล้วด้วย พะทัวเองก็ ไม่ไม่ทำอะไรเก็บเอาดอกมันไว้แล้วกัน เอาดอกมันไว้ จะไม่ไม่กิน ถ้าจะกินก็เก็บก้านๆอย่างนี้กิน ก็เอาดอกมันไว้เพื่อจะ เพาะอีกของปีหน้าแล้ว ปีหน้าแล้วกัน โอเค ส่วนนี้ถั่วพะทัวดู ขึ้นแล้วนะ ถั่วดำนะคะ ถั่วดำ ถั่วดำมันถั่วขาวมาดูนี่ จะให้มันขึ้นบนนี้นี่ หาไม้มาให้มันขึ้น นี่ ทำหาอะไรมันขึ้นดู มันเลื้อยไปไหนไม่รู้เนี่ย อ่ะ ไม่ได้ เลื้อยไปไม่ได้ อ่า มันต้องอยู่ตรงนี้ อืม นี่ ไม่รู้จะได้กินลูกมันบ้างไหมเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันติดติดกันด้วยอะทุกคน ถั่ว นี่ ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าเราเพาะแล้วเราก็มา มา มา มาโรยมันน่ะเนี่ย ไม่กี่ต้นหรอกรกด้วยดู ขึ้นยังไม่สวยอย่างนี้ไม่น่าจะได้ได้กินนะคะทุกคน มีแต่นี่แหละสวยสวยงาม ใหญ่ด้วย แต่กลัวจะเป็นพวกหอยทากพวกหนอนมากินนะสิ นี่ อันนี้ก็ผักกาดนะคะ ผักกาดขาว ผักกาดขาว อืม นี่ ผักเอหัวไชเท้า อันนี้มีหัวนี่ ไม่รู้จะถึงไหน หัวใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นหัวนะ แต่หัวเล็กๆ นู่น เป็นหัวเล็กๆ อืม อันนี้ก็คือ ไอ ใบมันกินได้นะทุกคน แต่เนี่ย ดูมันมียอดมันจะมีดอก นี่ หัว เอาหักเลย อืม ไม่รู้มันจะยาวไหม นี่ด้วย <laughs> ในกระถางนะคะทุกคน ปลูกในกระถางก็เลยไม่รู้ได้ขนาดไหน ส่วนต้นของมะเขือเทศนะคะ ในส่วนของมะเขือ ก็ได้กินทุกปี มะเขือเทศเนี่ยจะได้กินทุกปีเลย ต้นสวยด้วย ต้นใหญ่ๆมากๆเลย อันนี้ก็ เพาะเองด้วย แล้วก็อ้ายซื้อมาด้วย อันนี้มะเขือเทศดำนะ ต้นมันจะดำๆ คือดูมันจะออกลูกขนาดไหน ต้นใหญ่มาก งามมากเลยทุกคน บอกเลยว่า ต้นอย่างงาม ออกดอก ออกดอกแล้ว ไปดูนะ ได้กินมะเขือเทศที่นี่จะอร่อย อันนี้อ้ายเอาล้อรถมาทำ ก็เลย ต่ออันนี้สักนิดนึง รกๆนิดนึง ปลูกไม่เยอะ ปลูกแต่มะเขือเทศข้างในอ่ะ ต้นใหญ่มาก เหมือนถ้าต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์เนาะ ต้นมันก็จะสูง จะสวย แล้วก็ผลผลิตก็จะได้สวย มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ ลูกน้อยๆ แล้วก็ ขอบคุณนะคะที่รับชม